สวัสดีค่ะ แอดวานนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจแอดวานนะคะ รวมถึงท่านที่แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอทุกท่านเลยค่ะ วันนี้แอดวานมีตอนที่สองของซีรีส์เรื่องราชันย์เทพบรรพกาลมาฝากนะคะ ใจความสำคัญของตอนนี้ก็คืออำมาตย์เย่ม่อนะคะ ทูลอุปราชว่าตระกูลฉินมีนักรบที่เก่งกาจมากมายในมือและตระกูลฉินกับตระกูลม่อจงรักภักดีต่ออี้หวง ฮ่องเต้นะคะ อี้หวงคือฮ่องเต้มากนะคะ เย่ม่อจึงแนะนำอุปราชว่าพวกเราควรเป็นมิตรกับตระกูลไป ดึงมาเป็นพวกให้ได้นะคะ เพื่อจะได้ต่อสู้ชิงบัลลังก์ พวกเราถึงจะมีสิทธิ์ชนะนะคะ ภาพตัดมาที่ม่อชิงเฉิงค่ะ ที่กำลังเดินทางมาชมการสอบคัดเลือกที่เมืองเทียนยงนะคะระหว่างทางนางก็พบกับปีศาจค่ะ ทั้งคู่ต่อสู้กัน ซึ่งม่อชิงเฉิงไม่ได้ต้องการจะฆ่าปีศาจแต่อย่างใดนะคะ ก็นางก็แค่ต้องการได้น้ำตาของปีศาจมาสัก สองสาม หยดเท่านั้นค่ะ ในขณะเดียวกันภาพก็ตัดมาที่ม่อหวนนะคะ แห่งจิวฮวาเหมิน และเหล่าลูกศิษย์กำลังคุยกันเรื่องการสอบคัดเลือกลูกศิษย์นะคะ เข้าเรียนในสำนักกันอยู่ ทุกคนที่ได้ยินเสียงปีศาจร้องนะคะ ก็รีบไปตามเสียงนั้นทันที ม่อหวนนะคะ ช่วยม่อชิงเฉิงไล่ปีศาจไปนะคะ คือม่อชิงเฉิงเนี่ยเป็นหลาน เป็นหลานสาวของม่อหวนนะคะ แซ่เดียวกัน ตี้อี้นะคะ ผู้อาวุโสแห่งจิวฮวาเหมิน ดู เอ่อ ดูตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า ท่านตี้อี้ก็พูดขึ้นมาว่า อาณาจักรอี้กำลังจะเกิดเรื่องความสงบสุขกำลังจะหายไป ต่อมานะคะ ม่อซางค่ะ ตัวละครเยอะนะ <laughs> ต่อมาม่อซางและเหล่าลูกศิษย์ก็พบว่ามีคนใช้เทคนิคต้องห้ามนะคะ ซึ่งเป็นทางลัดเพื่อขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยพลังของวิญญาณดวงดาว เพื่อฝืนบังคับเปิดประตูฟ้า ค้นหาจิตวิญญาณของดวงดาวนะคะ คือมันเกิดจากตอนที่หนึ่งอะค่ะ ที่ฉินเหวินเทียนอะช่วยไปชิวชวีใช้ทางลัดเพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงพลังวิญญาณดวงดาวขั้นที่สี่แต่ไปไม่ถึงนะคะ ขั้นที่สี่บาดเจ็บกลับมา ต่อค่ะ วิธีการนี้เป็นวิธีที่ไม่ได้ใช้เพื่อติดต่อสื่อสารกับจิตวิญญาณดวงดาวนะคะ แต่เป็นวิธีที่จะไปเอาจิตวิญญาณดวงดาวมาครอบครอง ม่อชิงเฉิงพูดขึ้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มของดินแดนรัตติกาลแน่ๆเลย ม่อซางจึงสั่งให้รั่วหวนนะคะ ต้าเซินแล้วก็อี้เฟิง ที่เป็นศิษย์ในสำนักจิวฮวาเหมินไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ ต่อมาภาพก็ตัดมาที่ฉินเหวินเทียนนะคะ ที่อยู่ในถ้ำกำลังต่อสู้กับวัวดึกดำบรรพ์ค่ะ เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ประจำราศีพฤกษ์นะคะ ซึ่งเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนเนี่ย จักรพรรดิชางใช้จิตวิญญาณของดวงดาวเพื่อติดต่อสื่อสารกับวัวดึกดำบรรพ์ ดังนั้นผู้ที่พิชิตวัวดึกดำบรรพ์นี้ได้ ก็จะได้ครองหินจิตวิญญาณดวงดาวนะคะ ของจักรพรรดิซาง นี่ก็มีฉากตื่นเต้นค่ะ ตรงนี้ฉินเหวินเทียนก็ต่อสู้กับวัวดึกดำบรรพ์นะคะ <laughs> หลังจากที่ฉินเหวินเทียนชนะวัวดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ย ฉินเหวินเทียนก็ได้พบกับผู้คุ้มครองหินจิตวิญญาณดวงดาวนามว่าเฮยป๋อ เฮยป๋อพูดกับฉินเหวินเทียนว่า เจ้าต้องจำไว้ว่าจะต้องไม่บอกใครเรื่องนี้เด็ดขาด อย่าบอกใครว่าเจ้าพบอะไรบ้างในนี้ ไม่เช่นนั้นชีวิตของเจ้าจะประสบปัญหายุ่งยากมากมาย เจ้าจงจำไว้ให้ดี อันนี้เป็นคำพูดนะคะของเฮยป๋อ จากนั้นนะคะ เฮยป๋อ เฮยป๋อเป็นผู้วิเศษนะคะ สามารถหายตัวได้ด้วย จากนั้นนะคะ เฮยป๋อก็เล่าให้ฉินเหวินเทียนฟังว่า หินจิตวิญญาณดวงดาวนี้จักรพรรดิซางส่งผ่านมายังเจ้า พลังของหินวิญญาณ เอ่อ พลังของหินวิเศษนี้จะช่วยให้เจ้าเปิดเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างของเจ้าได้ และในขณะเดียวกัน เฮยป๋อ ก็แสดงความยินดีกับฉินเหวินเทียนนะคะ ที่สามารถสื่อสารได้กับจิตวิญญาณดวงดาวใหม่ของสวรรค์ทั้งห้าชั้น พลังนี้ยิ่งใหญ่มาก มันเป็นพลังของเทพเจ้า มีรูปการฝึกตนในคัมภีร์โบราณของพระเจ้ากว่า หนึ่งพัน กระบวนท่า เจ้าฉินเหวินเทียนสามารถยังรู้จิตใจคนได้ด้วยพลังเวท และสามารถเห็นสิ่งที่ลี้ลับและความลับที่คนอื่นไม่เห็น เจ้าจงเก็บมันไว้และใช้มันให้ดี ตอนนี้หินจิตวิญญาณดวงดาวมีเจ้าเป็นนายของมัน ภารกิจของข้าเฮ้ยป๋อเสร็จสมบูรณ์แล้ว จงใช้มันให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดี จากนั้นนะคะ เฮ้ยป๋อก็จากไปค่ะ หายแวบไปเลยนะคะ นี้ภาพก็ตัดมาที่ตระกูลฉินค่ะ ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันคัดเลือกศิษย์ของจิวฮวาเหมินแล้วนะคะ ซึ่งมีสี่สำนักใหญ่ก็มานะคะ แต่ฉินเหวินเทียนหายตัวไปนะคะ ไม่มีใครเห็นฉินเหวินเทียนเลย ก็กำลังตามหาตัวกันอยู่นะคะ เอาละค่ะ มาถึงวันสอบคัดเลือกศิษย์นะคะ ของสำนักจิวฮวาเหมิน ทุกคนที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมการคัดเลือกได้นะคะ ขอแค่ผ่านการทดสอบเท่านั้น คนคนนั้นก็จะได้เข้าเรียนในสี่สำนักใหญ่ค่ะ วิธีการทดสอบก็คือ ผู้สมัครจะต้องเดินขึ้นบันไดปาหวังไท่ ซึ่งเป็นบันไดที่มีไว้ทดสอบพลังปราณของผู้สมัครนะคะ บันไดขั้นที่ หนึ่งถึงสาม เป็นพลังปราณระดับต่ำนะคะ สอบตกค่ะ บันไดขั้นที่ สี่ถึงหก เป็นพลังปราณระดับปานกลาง ขั้นที่ สี่ และ ห้า ก็คือสอบตกนะคะ ส่วนขั้นที่ หก ถึงจะผ่าน บันไดขั้นที่เจ็ดถึงเก้าเป็นบันไดปราณขั้นสูงนะคะ อันนี้สอบผ่าน แล้วก็บันไดขั้นที่สิบถึงขั้นสิบสองเป็นบันไดปราณชั้นยอดเยี่ยมนะคะ เป็นมหัศจรรย์แห่งสวรรค์ค่ะสำหรับชั้นที่สิบถึงสิบสองนะคะ ผู้ที่สามารถจะขึ้นบันไดได้หมดทุกชั้นนะคะ จะได้ จะได้ลั่นกองดึกดำบรรพ์นะคะ อายุกว่า ห้าร้อย ปีนะคะ ที่ตีทีหนึ่งก็ดังไปสิบทิศนะคะ แล้วก็สามโลก คือ เป็นเขาเรียกว่าชื่อกองดึกดำบรรพ์นะคะ ก็ตีทีหนึ่งดังไปสิบทิศนะคะ แล้วก็ก้องกังวานไปทั้งสามโลกนะคะ เมื่อผู้เข้าคัดเลือกขึ้นบันไดป่าหวังไท่นะคะ ผลปรากฏว่ามีเพียงโอเฟิงที่ขึ้นไปถึงบันไดชั้นที่เก้านะคะ แล้วก็มีไปชิวเฉวียที่ขึ้นบันไดถึงขั้นที่สิบนะคะ ไปชิวเฉวียได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะ ก็คือไปกวงเซิงนะคะ ก็ที่เป็นท่านพ่อของของไปชิวเฉวียก็หน้าแบบหน้าบานมากนะคะ ที่ลูกสาวทำได้ระดับนี้นะคะ แล้วก็เลยออกไปยืนประกาศค่ะ ถือโอกาสนี้ประกาศให้ทุกคนในงานคัดเลือกนะคะ ทราบว่าสัญญามั่นหมายและแต่งงานระหว่างตระกูลไปกับตระกูลฉินเป็นอันยกเลิกนะคะ คือประกาศกลาง กลางเวทีงานคัดเลือกเลยค่ะ เหล่าบรรดาคนของตระกูลฉินที่อยู่ในงานคัดเลือกนะคะ ต่างก็รู้สึกอับอายค่ะ ที่ถูกทางตระกูลฝ่ายหญิงนะคะ ตัดสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ยกเลิกการสัญญาแต่งงาน ฉินเหวินเทียนนะคะ ซึ่งอยู่ปะปนกับกลุ่มคนด้านนอกนะคะ ก็เดินเข้ามาด้านหน้าค่ะ เขาต้องการกู้หน้าให้ตระกูลฉินนะคะ และต้องการพิสูจน์ว่าตระกูลฉินเป็นตระกูลนักรบที่ยิ่งใหญ่ และมีพลังปราณวิเศษยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ ให้ทุกคนในงานได้รู้ ฉินเหวินเทียนจึงเดินขึ้นไปยังป่าหวงไท่ค่ะ ผลปรากฏว่าฉินเหวินเทียนขึ้นไปได้ถึงชั้นที่สิบสองเลยนะคะ แต่ภายในจิตใจของฉินเหวินเทียนน่ะกำลังถูกสวรรค์ทดสอบด้วยค่ะ ไม่ ไม่เฉพาะร่างกายนะคะ ม่อชิงเฉิงอ่ะซึ่งหลบเฝ้าดูเหตุการณ์การคัดเลือกนี้อยู่นะคะ จึงได้เข้าไปยังมิติปราณของฉินเหวินเทียน แล้วก็ช่วยฉินเหวินเทียนให้มีสติกลับมานะคะ ฉินคือฉินเหวินเทียนน่ะกำลังแบบเกิดภาพหลอนนะคะ จากการที่สวรรค์ทดสอบด้วยอะนะคะ นี้ฉินเหวินเทียนน่ะด้วยความช่วยเหลือของม่อชิงเฉิง ฉินเหวินเทียนก็สามารถนำจิตกลับมาได้นะคะ แล้วก็ทรงตัวอยู่ได้อย่างมั่นคงบนระเบียงสวรรค์นะคะ ม่อซางเห็นความสามารถของฉินเหวินเทียนค่ะ ก็สงสัยว่าฉินเหวินเทียนน่าจะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเมื่อหลายวันก่อนนะคะ ฉินเหวินเทียนเดินเข้าไปตีกองดึกดำบรรพ์อายุ ห้าร้อย ปีค่ะ ดังกึกก้องไปทั่วสิบทิศเลยนะคะ ไปกวงเซิงโกรธสุดๆค่ะ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้คือผู้ที่ขึ้นบันไดได้หกขั้นขึ้นไปนะคะ ทั้งสี่สำนักใหญ่ต่างก็ต้องการให้ฉินเหวินเทียนได้อยากได้ฉินเหวินเทียนเข้ามาเป็นศิษย์ค่ะ แต่ฉินเหวินเทียนก็เลือกจิวฮวาเหมินนะคะ โอเฟิงนะคะ โอเฟิงหรือชื่อเต็มก็คือมู่หลงเฟิงเนี่ยก็เลือกเข้าสำนักจิวฮวาเหมินเช่นกัน แต่ไม่มีสำนักใดเลยค่ะที่จะเชิญไปชิวชิวีนะคะ คือนางขึ้นไปถึงชั้นสิบนะ แต่ว่าไม่มีใครไม่มีใครเชิญนางเลยค่ะ เข้าสำนักเลยนะคะ คุณชายเย่เย่อู่ชวีนะคะ จึงขอให้ท่านอาจารย์สำนักศึกษาของวังหลวงเนี่ยรับไปชิวชวีเข้าเป็นศิษย์นะคะ ไปชิวชวีดีใจมากค่ะที่มีสังกัดนะคะ นี้ประธานในงานก็ประกาศว่าอีกหนึ่งเดือนให้หลังจะมีการทดสอบอีกการทดสอบหนึ่งนะคะ ผู้ที่ผ่านการทดสอบก็จะได้เป็นศิษย์ของสำนักใหญ่ทั้งสี่อย่างเป็นทางการค่ะ ต่อมาหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนให้หลังทุกคนที่ผ่านการทดสอบจากบันไดปาหวังไทนะคะ ก็ต้องทำการทดสอบอีกหนึ่งอย่างเพื่อจะได้เข้าเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการค่ะ คือศิษย์แต่ละสำนักจะต้องผ่านนะคะ เดินเข้าไปในป่ารัตติกาลนะคะ แล้วก็ต้องออกมาให้ได้ค่ะ จากนั้นค่ะภาพก็ตัดไปที่จิวฮวาเหมินนะคะ คือม่อชิงเฉิงอ่ะไหว้ม่อซางเป็นอาจารย์ค่ะ คือม่อม่อชิงเฉิงไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทดสอบในด่านแรกนะคะ เพราะว่าเด็กเส้นค่ะ ก็ ไหว้ไหว้ม่อซางเป็นอาจารย์เลยนะคะ ภาพก็ตัดไปอีกค่ะที่ตระกูลฉินค่ะ ฉินเฉวียนพ่อเลี้ยงของฉินเหวินเทียนนะคะ ถามฉินเหวินเทียนว่าเส้นลมปราณที่อุดตันทั้งหมดของฉินเหวินเทียนน่ะได้ถูกเปิดออกหมดแล้วใช่ไหม ฉินเหวินเทียนจึงเล่าให้ฉินเฉวียนนะคะ ฟังเรื่องราวที่เขาถูกนักฆ่าตามล่าจนตกหน้าผาไปนะคะ แล้วก็บังเอิญเข้าไปในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งนะคะ ฉินเฉวียนสงสัยว่าพวกนักฆ่าเหล่านั้นน่ะอาจจะมาจากในวังก็เป็นไปได้นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ